งอแล้วจะกล่าวถึงพระรักและพระรามรามา งอแล้วจะกล่าวถึงพระรักและพระรามรามาตศพักหลักสีดา ตอนนี้พาไกลห่าง อันตัวพี่นี่เสียใจมิไหววาง จะตามทางเมืองยักษ์ไร เพื่อให้ได้สีดามา มัวแต่ตามกวางแปลงมิตรสงสัย ที่ลวงตาแม่นาใหญ่ ก้าวจองไพรปรึกษา สีดาเห็นเธออยากได้ พอนึกไม่ว่าเป็นกวางป่าตัวปิยากระสืบความ ไม่ว่าตามกวางไป ในโอกาสกวางแปลงแกลงล่อลวง พี่ตามลวงก้าวดงลึก นี่ยังนึกสงสัย ตัวกวางป่าเจ้าเป็นตองพ้องอำเภย นึกแปลกใจใจซ้อนยิง กวางมันลมกลิ้งลง พอโดนซ่อนมนไกล กายยังเป็นกวางป่าหัวนั้นเป็นมารา ส่งเสียงร้องกองไพรอง ตัวน้องหลักฟ้าวสีดาอยู่กลางดง ยินเสียงลงคิดว่าองค์ปีราม น้องจึงวิ่งตามมา ได้เวลาตดสะพักข้าวมาหลัก พี่แก่นใจเสียยิ่งหนัก แล้วตามไม่ถึงเมืองยักษ์ซา ทั้งพระลักษณ์และพระราม ออกติดตามนางสีดาแล้วเทพไทยจักนำพา แล้วสู่ศาลาพระโยคี โอ้แล้วเทพไทยจักนำพา สู่ศาลาพระโยคี นอแล้วกล่าวถึงพระดาบท แล้วนี้บำเพ็ญพรตในป่ารกจัด แล้วกล่าวถึงพระดาบสบำเพ็ญพรตที่ในป่ารกชัดปฏิบัติยุตธรรมะ เขาเรียกว่าพระฤาษี บำเพ็ญเพียรภาวนามาหลายปีพระโยคีมีญาณ นี่หรืออภิญญา ถึงยามเช้าภาวนาเพื่อโปรดสัตว์เอ็นเด่นจัดสงบจิต ไม่ว่าติดตามมา ทศพักใจผ่านมาลักพานางสีดาของรามา นี่หรือพระโนเตย เมื่อพิดดูก็มีหมอพระโกรราย จะต้องไปในลงกา พาราย หากผู้มีธรรมะปราใจ นึกเห็นใจจึงเดินทาง ก้าวมากว้างกลางไปรี โอ้แล้วยามนั้นทรงพระองค์ โอสาเด็จตรงเข้ามาพบ แล้วยามนั้นทรงพระองค์เสด็จตรงก็มาพบนางเคารพนมัสการ ไม่ว่าทานหรือสี พอนางเพ่งเล็งญาณ พอจึงรู้เหตุการณ์ดีตั้งสองนี้ตามมา ไม่ว่าสีดาเยย แต่เวลานี้มีหมอพระโกรรายหากตามไปจะเปไป นั่นหรือต่อมานยัง ด้วยบุญมีจึงนำพาสุสาเลยพอสะโดพระโกรธ เจ้าจะได้จะนามัน กราบนมัสการนับเป็นบุญของลูกเสียยิ่งนัก ในเป็นลากพึงพิง นี่หรือกองจองล้าน โปรดได้ทำพิธีอาจารย์นั้น ตัวอาจารย์เชิญศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่มีฤทธิ ขออัญเชิญครูหมอนั่ง แล้วบารมีบรรพบุรุษตัวที่สุดอัญเชิญนะ แล้วก็ให้มาเสริมสี เทพีใจวัดศรีสุวรรณในบนบาน นี่การเปลี่ยนผ่านในนาทีถึงเวลานี้มาป้าเมย เรียกว่าเลยไป ที่จะปราบกราบกรานเมื่อยามทุกข์พอยามสุขได้ดังจิต ก็มีกิจจะเลวเลย ให้ท่านมารับพางอมเลยไปแต่อวยใจให้เจ้างาน สำเร็จการดังเจตนา พุทธังธัมมังสังฆังลูกประกาศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกตั้งจิต นี่ตอนนี้อุทิศนะ ว่าโอมพร้อมมาพร้อม นี่พร้อมด้วยยามประเวลาแล้วจ้องเตดา ลงพิธี พอแล้วพระโยคีตัดเบยบน งอแล้วจ้องเตดา ลงพิธี พระโยคีตัดเบยบน เลยกาดแล้วกาดแล้วกาดแล้ว ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาแล่นั่งกันแล้ว